สวัสดีจ้า มาไปเอาใจพ่อใหญ่นำกัน นี่ ไอติมเนาะ เมื่อกี้เพิ่นกินข้าวเสร็จแล้วเด้ ตอนนี้สองทุ่มกว่า กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไอติมไปเสิร์ฟ กับขนม ขนมอันนี้แซ่บ เด็กน้อยมักเด้ แต่ว่าพ่อใหญ่เราก็มักกินด้วยกัน พ่อใหญ่ก็มักกินด้วยกัน นี่ ไปเลย จัดการ เสิร์ฟหลังอาหาร สองทุ่มครึ่ง กินแบบนี้เลยเด้ ถือใจคัก ปานเด็กน้อย ไอติมแมกนัมแมกนัม กับขนม เอาสองอันพอ ที่จริงมันมีหลายอยู่ แต่ว่าเอาไว้ก่อน เดี๋ยวไถ่กินมื้อละสองอันพอ เดี๋ยวมาติดตามว่าเพิ่นสิว่าจั่งใด ถือใจคักบ่มีปฏิเสธจ้า จั่งซี้เลยเพิ่นว่า ยกโป้ให้